ฉันรักตัวเอง ฉันกำลังเฝ้าดูชีวิตของตัวเอง จากอดีต มาสู่ปัจจุบัน ฉันผ่านเรื่องราวอุปสรรคมากมาย ผ่านร้อน ผ่านหนาว ฉันผ่านความสุข และฉันก็ผ่านความทุกข์ เมื่อใดที่ฉันมองไปที่ความทุกข์ ฉันได้ยอมรับความทุกข์นั้น ฉันละวางความเจ็บปวดเหล่านั้นลง ด้วยเพราะรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ความทุกข์จึงทำให้ฉันเรียนรู้ ความทุกข์เป็นบทเรียนให้ฉันเติบโต วันนี้ ณ ที่ตรงนี้ที่ฉันเดินทางมาถึง ที่ที่ฉันได้ตระหนักถึงความรัก ที่ฉันรักในตัวของฉันเอง ความรัก ที่ฉันได้โอบกอดตัวเอง ความรัก ที่ทำให้ฉันน้อมรับจากเพื่อนๆ ผู้คน จากคนรักของฉัน ความรักที่ฉันมอบให้กับผู้คนรอบๆเช่นกัน ฉันสัมผัสถึงความรักที่อบอุ่นที่หัวใจในตัวฉัน ความรักที่ฉันมอบให้กับพ่อแม่ พี่น้อง ผู้คน ความรักที่ฉันมอบให้กับคนรัก ให้กับเด็กๆ และผองเพื่อน เมื่อฉันก้าวย่างไปบนถนนหนทาง ฉันเฝ้าดูสรรพสิ่ง เห็นชีวิต เห็นรอยยิ้ม ฉันทักทายผู้คน ฉันเอื้อเฟื้อคนที่ด้อยกว่าฉัน เพราะฉันตระหนักว่าเขาเหน็ดเหนื่อยกว่าฉัน ฉันเลือกที่จะอ่อนโยนกับพวกเขา เพราะฉันรักตัวฉันเอง เมื่อฉันเลือกที่จะทำสิ่งที่สวยงามให้กับผู้คน เพราะฉันรักตัวเอง ฉันจึงเลือกที่จะอภัย อลุ่มอล่วย ปล่อยวาง เห็นอกเห็นใจผู้คน ความอ่อนโยน ความเมตตา คือคุณค่าของฉัน ฉันพร้อมที่จะยิ้ม หัวเราะ ไปกับชีวิต บนถนน หรือที่ใดๆก็ตาม ฉันมองผู้คนด้วยความเป็นมิตร ด้วยความรัก ความเข้าใจ เมื่อฉันกลับมาที่บ้าน บ้านที่ฉันคุ้นชิน ฉันพร้อมที่จะส่งความรัก ความเอื้ออาทรให้ทุกๆชีวิต ฉันพร้อมที่จะเปลี่ยนบทละคร ที่บางคราก็เจ็บปวด ให้กลายเป็นบทละครที่ฉันขีดเขียนด้วยความรัก ที่บ้าน เราต่างเหน็ดเหนื่อยด้วยกันกับการเผชิญกับโลกภายนอก ที่บ้าน จะเป็นที่ที่เรามีรอยยิ้ม เป็นที่ที่เอนกายด้วยความเบาสบาย ฉันรู้สึกปลอดภัยกับทุกผู้คน และฉันก็เฝ้ามองความรัก ความผ่อนคลาย ความเบิกบาน ของทุกผู้คนเช่นกัน เพราะฉันคือผู้ที่มีคุณค่ามีความหมาย การให้ความรักกับผู้คน การน้อมรับความรักอย่างรู้ค่า ทำให้ฉันงดงามขึ้น เมื่อฉันมีความทุกข์ ฉันเรียนรู้กับความทุกข์นั้น เพราะฉันรักตัวฉันเอง ฉันจึงเปลี่ยนความทุกข์ ให้กลายเป็นความเข้าใจ สิโรราบต่อสิ่งนั้น การดูแลความทุกข์เหล่านั้น ทำให้ฉันสามารถสื่อสารอย่างชัดเจน จนวงจรแห่งความทุกข์ได้คลี่คลาย ไปสู่การมีความหมาย ต่อการอยู่ร่วมและความหมายของชีวิตในกันและกัน ฉันรักตัวเองมาก ฉันรักตัวเองมาก ฉันพร้อมที่จะมอบความรักของฉัน และฉันมีคุณค่ามากพอที่จะน้อมความรักจากผู้คน ฉันน้อมรับ ด้วยความสุข เบิกบาน เบาสบาย